ซาเป็นหมอนวดมาหลายปีแล้ว อยู่ในใจเสมอบ่เคยลืม มีแต่เขาน่ะลืมเฮา เขาบ่เคยมีเฮาในหัวใจเขาว่ามาโลด แม่นบ่แม่แก้ม แม่แก้ม แม่นแม่นบ่ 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 นั่นเห็นบ่เขายังว่าเออเลยเนี่ย แก้มยังยืนยันเลยว่าใช่ เขาไม่มีเราในหัวใจก็อย่างนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้เนาะพ่อลุง บ่เป็นหยังดอก ทำใจแล้ว ในเมื่อเขาหักเขาแล้วก็ต้องทำใจ หักเขาไหม ฆ่าฉันเสียแล้วค่อยมีเมียใหม่ อย่ายามน้ำใจในเมื่อผัวเก่ายังอยู่ทั้งคน
ว่าในตัว
85 85
เดียว
ตัวเดียว85 เลขล่าง
แปดกับสามแปดกับสามตัวเดียวนะ
เลขล่าง ล่าง ล่างอย่างเดียวบ่เอาบนเลย
มัก มักอยู่แปดเก้า
คนมักแปด มัก85แฮงขนาด
ก็มักเรียกว่าให้มา853 859
แต่ว่า เข้าใจพี่บอกคือแปดของความมั่นใจแปดหลักสิบ
ตัวน้องมันสื่อ28กันหลายหลาย40กว่าใบมันซื้อ บ่กลับต่างหากนะ ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวมัก85ตัวเดียว คือสีอิมพอร์ตมาไกลเนาะพี่เหมยสุดนี่นะ ลงมาจากเขาพระวิหารบ่เรียกว่าตาเมืองทม
มาจะตามมังกร
<laughs>
กลับแล้วนะคะวันนี้
เอาแล้วล่ะ
อีกรอบที่สี่ค่ะ
แล้วล่ะ
กลับแล้วค่ะ
น้องเข้าห้องน้ำบ่
น้องของ
<laughs> ยังเจ็บยังปวดเหมือนเดิม
เป็นโดนเนาะ
เดือนหนึ่งมันกินลึกกินเขาเป็นลึกกินเข้ากระดูกเขาเป็นลึก
หาหมอไปแล้ว
เบิด7,000กว่าแล้วค่ะ
กินเป็น
เรื่องหมอบ่ต้องถามหาเรื่องนี้คันว่ารู้จักปวดรู้จักแสบฉีดยาอย่างเดียวฉีดยาไป4 เข็ม
เออเพิ่งเข้าไปในหูหมอบอกเก็บทอดแก้วหูด้วยสัตว์ เพิ่งกินในหู
เดี๋ยวลืมเอาเสื้อผ้าเด้ออยู่หน้ารถ
กินมันกินข้างได้ไป ข้างเดี๋ยวไม่กินเลิกแต่มันสีเสียวแป๊ดแป๊ดแป๊ด
เข้าไปข้างใน
แม่น
ผู้เฒ่าอยู่บ้านเลยตาบอด
ผ่าคู่มันเดือนหนึ่ง
ไม่รู้ว่าเป็นเพิ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็น
เพราะแม่ความหมายคือคอยปวดก่อนคอยสิเป็นได้ ปวดก่อนนั้น3 มื้อ 4 มื้อ
ข้างในค่อย
นี่
ค่อยสอด
คอยสอดของเขาเจ้าคือสอดออกมาเลยไหมเป็นข้างนอกเลยของเขากินจากข้างในออกมานอกเขากินข้างนอกกลับไปใน มันเลยปวด
ก็ระวังคิวไฟแล้ว บาดตีนนะ
โอ้ยซ้ำเสียนไม่ไพ่บ่บาดใจซ้ำหัวใจคนดอกนะ
ไอ้หลังนี่วะ หันหลังนี่วะ
หันหลังนี่ล่ะ
รถ ยิ้มนะแม่ล่ะ
อีหยังเจอมาจากคนจากคนมีหยังอันนี้นะแปะโป้ไปก่อนบ่ ของพ่อลุงบ่เนี่ย
นี่แค่ได้
ขอลองอย่าสุดหมกเฟืองมาให้ลูกใส่เด้อ สุดหมกเฟือง กีบมะเฟืองนะ ขอลองขอลองอย่างเดียว อันสุดอื่นพอโอเคได้ว่าขอลองอย่าสุดหมกเฟืองนี่ เก็บรักษายาก นักกันนัก บ่ยังดอกช่วงนี้บ่ได้ถือ เปิดวงกูจะมีชุดใหม่แล้ว แม่กาโมอยู่นี่ไง ไปต่อได้ไหมเนี่ย ต่อ15ด้วย